สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ วันที่ สิบเก้า นะครับ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พาท่านผู้ชมมาชมสวนนะครับ ในรอบสามปีนะครับสวนผมที่เจอน้ำท่วมนะครับ เนื่องจากโดนพายุโนอึล เมื่อคืนวันที่สิบแปดนะครับวันนี้วันที่สิบเก้าก็ประมาณเก้าโมงแล้วปรากฏว่าน้ำท่วมหมดเลยนะครับ บ่อนั้นลึกอยู่ประมาณหกเมตร เลี้ยงปลานิลไว้ รวมๆทุกบ่อหมื่นกว่าตัวตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีอยู่บ้างหรือเปล่าครับเพราะว่าน้ำ ล้นบ่อหมดเลยครับ ท่านผู้ชมลองดูครับ พื้นที่มีทั้งหมดหกไร่นะครับทำเกษตรแบบผสมผสานมีสวนยางมีมะพร้าวมีกล้วย มีบ่อปลานิลมี กาแฟอาราบิก้า ปลูกไปแล้วประมาณสองเดือน เจอน้ำวันเดียวครับ ปลาน่าจะน่าจะมีอยู่บ้างแต่ก็ ไม่แน่ใจว่าอยู่กันหมดครบทุกตัวไหมครับน่าจะหายไปบ้างนะครับเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่ปลูกไว้แล้วสองเดือนนะครับ ส่วนข้างล่างนี้เป็นมันเทศปลูกไว้คลุมดินนะครับ ส่วนบ่อปลานี่เจอน้ำท่วมครับเรียบร้อยเลยครับ ปลาวิ่งเต็มป่ากล้วยเลยครับ อันนี้ก็คือปัจจัยความเสี่ยงของเกษตรกรที่ควบคุมไม่ได้นะครับ ปลาปล่อยไว้หมื่นตัวนะครับน่าจะ ไปเกือบหมดแล้วครับ เศร้าเลย เป็นปลานิลหมันนะครับปลานิลแปลงเพศ แต่ก็ยังโชคดีที่มียางพาราให้กรีดได้นะครับ เพราะเราทำกันหลากหลายนะครับ ครับในรอบสามปีนะครับที่เจอ น้ำท่วมในสวนนี้นะครับ อ้อ ครับนี่ก็คือเป็นปัญหาของเกษตรกรที่ ไม่สามารถคาดคะเนได้ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนเมื่อไหร่ ส่วนนี้จะปลูกกาแฟไว้ ทั้งพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้า ส่วนต้นไม้นี้ถ้าเจอฝนก็ก็มีข้อดีอยู่นะครับแต่ปลาถ้าเจอน้ำหลากนี่ก็คงจะไปกันหมดนะครับ เป็นทุกข์ของเกษตรกรนะครับ ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่จัดการไม่ได้นะครับ ปลาน่าจะออกไปเยอะนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ต้นกาแฟอาราบิก้าที่ปลูกไว้นะครับ ครับส่วนในร่องยางนี้ก็จะเป็นต้นกาแฟอาราบิก้าที่ปลูกไว้ ประมาณสองเดือนแล้วนะครับ กำลังต่อยอดดีอยู่แต่เจอน้ำท่วม ถ้าน้ำแห้งเร็วก็คงจะรอดอยู่ครับ ปลาวิ่งเต็มเลย อันนี้ก็เป็นยางพาราที่กรีดแล้ว อันนี้กะว่าจะพาท่านผู้ชมมาดูกาแฟอาราบิก้าที่ปลูกไว้นะครับ สองเดือนครับ กำลังสวยเลยครับ แต่พอมาดูรอบๆบ่อปลาก็เจอน้ำท่วมเสียแล้ว ครับปกติ บ่อปลาแปลงนี้ไม่เคยมีน้ำท่วมนะครับ เจอพายุเมื่อวันที่สิบแปด เมื่อวานนะครับ พายุโนอึลเข้ามา ลูกเดียวนะครับท่วมหมดเลยครับ ปลาที่ปล่อยไว้หมื่นตัวนี้ไม่รู้ว่าจะมีอยู่บ้างไหมครับเพราะว่าน้ำออกไปข้างนอก ครับ ท่านผู้ชมที่คิดจะทำการเกษตรก็ ต้องยอมรับกับสภาพความเสี่ยงนะครับ ครับอันนี้ถ้าปลาไปก็ยังมียางพาราให้กรีดได้อยู่ครับ ส่วนกาแฟใน สวนยางที่ปลูกไว้ก็ยัง ยังไม่เป็นไรครับยังงามอยู่ครับ บ่อนี้ลึกหกเมตรนะครับ ท่วมหมดเลยครับ พอดีที่แปลงนี้เป็นที่อยู่ริมหมู่บ้านนะครับน้ำเลยไหลมาแรงหน่อย วันนี้วันที่สิบเก้า เก้านาฬิกานะครับน้ำยังไม่หยุดไหลเลยครับ อ้าวเจอปลาตัวหนึ่ง ปลาสลิดครับท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวจับไปปล่อยเลย ครับ บ่อนี้ก็สองพันตัวครับ <laughs> น่าจะไม่เหลือเลยครับ ไม่ขึ้นกระลงครับปลาหายไปหมดเลยครับ แล้งมาสามปีแล้วนะครับ ปีนี้เจอพายุโนอึลเข้ามา วันเดียวครับ น้ำหลากหมดเลยครับ เดี๋ยวพาปล่อยปลาดีกว่าครับ ครับนี่ก็คือความเสี่ยงของเกษตรกรนะครับ แต่ของผมยังดียังมียางพาราให้กรีดได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ยางก้อนก็ยี่สิบกว่าบาท ก็คือต้องทำหลากหลายนะครับถ้าใครคิดจะมาทำเกษตรกรอยู่บ้านนอกนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยเป็นวิศวกรโรงงานอยู่นะครับ ออกมาสิบกว่าปีแล้ว แต่ก็มีความสุขดีนะครับกับ เกษตรกรนะครับ ถามว่า สู้เงินเดือนวิศวกรได้ไหมผมว่า แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับ อย่าทำอย่างเดียวนะครับต้องทำหลากหลาย ถ้าคิดจะทำการเกษตร ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ยางพารานี่ก็สิบปีนะครับ ส่วนริมรั้วนั้นก็จะเป็นไผ่กิมซุงนะครับเจอฝนเขาจะออกดีมากเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมถ้าเกษตรกรถ้ามีหนี้สินเยอะๆนี่ก็ ต้องคิดหนักนะครับต้องค่อยๆทำเพราะว่า บางทีก็ผลตอบแทนมาไม่ทันกับดอกเบี้ยนะครับยิ่งเจอภัยธรรมชาติอย่างนี้ด้วยก็ผมว่า ก็ลำบากกันนะครับ ต้องทำหลายๆอย่างควบคู่กันไปนะครับ ใช้เวลาพอสมควร กว่าจะเห็นเป็นรูปธรรมออกมาเนี่ยนะครับ ครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับจะได้มีเรื่องราว ดีๆหลากหลายมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ